ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชาติพันธุ์ลาวเวียงนะคะ เราอยู่ที่บ้านหนองขามจ้ะโดนต้อนรับด้วยการนั่งรถเกวียนก่อนเลย
ลุงคะเดี๋ยวเรามาเซลฟี่กันหน่อยค่ะ
มาถึงก็เดินทางเข้ามาด้วยรถเกวียนน้องวัวเลย น่ารัก ก็รถเกวียนนะคะ ก็พาเราเข้าไปถึงที่วัดป่าสัทธาธรรม ก็มีโอกาสได้เจอกับพระอาจารย์ ก็เลยได้ถามท่าน ก็ได้แง่คิดหลายๆอย่างกลับมาด้วยค่ะเสร็จแล้วก็ได้เข้าไปดูที่แปลงผักสวนครัวปลอดสารพิษที่ชาวบ้านเขาทำกันเอาไว้อะค่ะ
ลุงทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังเตรียมแปลงปั่นดินอยู่ครับ
อย่างหนูนี่ทำได้ไหม
ได้ครับอันนี้รถมันเบาครับ มันสามารถทำได้
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้จับ ตอนแรกคือเครื่องมันเสียงดูน่ากลัวมากเลย ก็ให้คุณลุงเขาช่วยสอน
อ๋อ
เบาไหม
เบาค่ะ มันแค่ตอนแรกที่แบบเราจะออกตัวแล้วมันไม่ได้
อ่ะเนี่ยครับเนี่ยดึงถอนขึ้นมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยถอนได้เลยครับ ใช่ นั่นแหละ
คือพอเราได้เข้ามาดูที่แปลงสวนของกระชายก่อน มันก็ยังไม่ว้าวเท่ากับตอนที่เราเห็นตอนที่เขาอ่ะเก็บไปแล้ว
อันนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
พี่ประทายใส่ถุงจ้า
ถ้างั้นหนูขอลองลองทำบ้างได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ตลอดการที่ได้ทานอาหารสัมผัสได้ถึงแบบความแบบเป็นชาวบ้านน่ะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าปรุงแต่งหรือว่าประดิษฐ์อะไรกับเราเยอะ
อร่อยแต่อร่อยจริงๆ มาค่ะ
ภาพสุดท้ายของวันนี้ อร่อยมาก